Here we are. Get in there and get me the required.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม PAYDAY2 นะครับ ผมขอแนะนำด่านเก็บ EXP โดย เฉพาะ
Case the joint.
แม่งได้เยอะ ดี
I'll come save you later on when the shooting starts.
สำหรับ ผมนะ ด่านอื่นก็ไม่เคยเล่น ด่านนี้มัน แบบว่าได้เยอะอ่ะ แล้วก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเอง ไม่ถึง10 นาทีอ่ะผ่านด่านได้
Let's do this thing.
นี่ก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว <laughs> เองลืมหมดแล้ว <laughs> กดปุ่มไหน บางทีมาอาจจะไม่มีประตูตรงนี้นะ ส่วนใหญ่เขาก็จะรีสตาร์ทเล่นใหม่กัน แต่คุณจะเล่น
No, it's all cool on this end.
ต่อ
I didn't hear anything.
ก็ได้เหมือนกันผ่านได้ น่าจะไม่เกินความสามารถคุณนะ ยิงการ์ดแล้วก็ตอบการ์ดให้เรียบร้อย กล้องนี้ไม่จำเป็นต้องดูเลยครับ เราจะไปแบบชิวๆกันเลยวันนี้ ไม่มีคนเว้ย ทางสะดวกเว้ยเฮ้ย จะเอ เฮ้ย ยิงขา ยิงขายังตาย โอ้โห
I'm trying to quit smoking, but <sighs> I can't keep my fingers in check.
นี่คนหรือหุ่น
I was just fiddling with the radio. Sorry about that.
มาไวจังวะ
Nothing's going on.
ยิงแล้วก็
I just hit the button picking up the comm.
ตอบการ์ดให้เรียบร้อยครับ ถ้าไม่ตอบเดี๋ยวสัญญาณเตือนมันจะดังนั่นเอง ทีนี้รอการ์ดอีกคนนึงครับ นี่เป็นที่เสียบคีย์การ์ดนะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงแล้วกัน มาแล้วเว้ย เขามาแล้ว ป๊าบ นี่ เฮ้ยอะไรเนี่ย
Stop it! Don't kill civilians!
มาไวจังวะ
It's all cool on this end.
มาทีละ 2 คนเลยได้ไง
I didn't hear anything.
ดีนะกาดแม่งไม่มาพร้อมกัน3คน ชิบหายแน่ๆ ผู้หญิงคนนี้ครับ เป็นคนที่มีคีย์การ์ด พอเก็บคีย์การ์ดแล้วก็เอาไปเสียบในช่องที่ผมบอกเมื่อกี้
Body bag case right here.
เดี๋ยวขอคุมศพก่อนครับ นี่นะครับ เรียบร้อย ใส่ยังวะ โอเค ได้ละ ที่เหลือก็เก็บ คนธรรมดา งานง่ายๆ สบายๆ โห ใครๆก็ทำได้ ต้องบอกหรอก ใช่ไหมเพื่อน จืด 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 จืด
I thought you were a professional. This isn't professional.
อันนี้ ถ้าคุณยิงตัวประกันคุณจะเสียเงินนะครับ แต่ว่าถ้าคุณมี skill คุณจะเสียเงินน้อยลงนั่นเอง ก็ยิงได้สบายๆเลย ไม่จำเป็นต้องมัดนะ ผมก็ โดของกันตาม step ครับ
Watch out, camera.
That's what we're after. Get it to the van.
ไอคนที่อยู่รอบๆบริเวณนี้ต้องฆ่าให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวแม่งวิ่งหนีไปโทรเรียกตำรวจมาอีก สเตลกูพินาศหมดเลย มาแล้วคนนึง เหมือนจะไม่มาเนาะ อันแน่ โยนไพ่เลย เนี่ย เยอะจริงๆ เก็บคนนี้ก่อนแล้วกัน ปาบ ปาบ ทำงานต่อ นี่ไม่ใช่งานที่เป็นการขโมยนั่นเอง <laughs>
Camera over there. Watch out, camera.
เหมือนข้างบนชั้น2จะมีตู้เซฟอยู่ตู้หนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ต้องไปสนใจหรอก ได้เงินน้อยครับ รีบไปรีบเปลี่ยนด่านดีกว่าเนาะ
Camera over there.
เล่นคนเดียวนี่มันเก็บช้านะ แต่ว่าถ้าคุณเล่นเป็นโอกาสผ่านมันก็มีเร็วครับ สมมติว่าเล่นแบบมีเพื่อนแล้วเพื่อนสเตลไม่เป็นอย่างเงี้ย กดเริ่มใหม่เป็น10รอบนะ แต่ถ้ามีเพื่อนมาช่วยขนกระเป๋านี่ก็จะดีมากๆเลย หมดเลยนะ โอเค ไปกัน
Great. Keep 'em coming.
14กระเป๋า วิ่งจนเหนื่อยอ่ะ เฮ้ย เข้าหรือเปล่าวะ เข้านะ ถ้าจะสเตลมันปืนที่ใช้ควรจะเป็นปืนเก็บเสียงนะครับ ว่าคนจะได้ไม่รู้ตัว ไกลแล้ว จะหมดแล้ว <coughs> อีกนิดเดียว
That's how much we need.
เก็บครบ 14 กระเป๋า
You guys can stay and get more if you feel like you're on a roll.
ก็ผ่านด่านได้นะครับ แต่ว่าเก็บให้หมดจะดีกว่าเนาะมันจะได้เงินเยอะ ทีนี้เหลือตู้ ATM อีก2ตู้นะครับ ถ้าเราใช้เลื่อยคนจะรู้ตัวครับ คนที่อยู่บริเวณใกล้ๆ ต้อง ยิงทิ้งให้หมด นะจ๊ะ ไม่มีคนนะ ลุยกันเลย อีกตู้หนึ่งอยู่ทางนี้ครับ ตามปกติแล้วต้องเลื่อย2ครั้งครับถึงจะออก แต่ว่าถ้าคุณมี skill ก็เลื่อยครั้งเดียวออกเลย
Completely under the radar.
งงไหม <laughs> แต่ว่ามัน ต้องกดเลื่อย
That's how the pros do it.
2 ครั้งอ่ะ
Awesome work, gentlemen.
ถึงไหม 500,000 ไอ้ยะ เกือบไม่ถึง ได้เลย เฮ้ย อิดเค ในตู้ ไอ้ตู้นี้ขายได้นะครับ